สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์วิสาขาศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
อาจารย์โอปอศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวง วิเคราะห์ดาวสำหรับท่านที่สนใจวิเคราะห์ดวงวิเคราะห์ดาวกับเรานะคะ
ค่ะ
ติดตามกับพวกเรามาได้เลยนะคะ ก็จากประสบการณ์ของทีม
ศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
พวกเราศิษย์เอกโหรฟันธงแล้วก็อาจารย์โอปอนะคะ จะมีเรื่องราว
ค่ะ
story ของลูกค้านะคะ ที่มาตรวจดวงชะตา วันนี้จะมาในหัวข้ออะไรคะอาจารย์โอปอ
วันนี้นะคะจะมานำเสนอในหัวข้อที่ว่าลำดับขั้นตอนในความสำเร็จค่ะ น่าสนใจไหมคะอาจารย์วิสาขา
อุ๊ย น่าสนใจมากเลยค่ะ อยากสำเร็จค่ะอาจารย์โอปอ
ดังนั้น คำว่าลำดับขั้นตอนเนี่ยคนเราในชีวิตเนี่ยถ้าเป็นชีวิตของมนุษย์ก็คำว่าเกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ในลำดับความขั้นตอนในความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ อืม
เจ้าชะตาคนเนี่ยเขามาตรวจดวงชะตาก็จะเป็น step ของเขาเลยตั้งแต่วัยเยาว์วัยโตวัยรุ่นจนถึงวัยทำงาน
อืม
จนกระทั่งเขาสู่วัยการมีครอบครัวก็ได้มาตรวจเช็คดวงชะตาร่วมกันนะคะ ดังนั้นเจ้าชะตานะคะจากในรูปดวงนะคะลัคนาสถิตอยู่ที่ผูกดวงหลังจากการผูกดวงวางชะตาแล้วนะคะลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ
ค่ะ อืม อืม
ดาวประจำตัวนะคะหรือดาวตนุรักษ์ก็คือดาวจันทร์นะคะสัญลักษณ์ก็คือเลขสองไทยไปสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะคะที่ราศีตุลโหราศาสตร์เรียกว่าตนุพันธุนะคะตรงนี้ได้อัมพุองค์เกณฑ์และอัมพุอุดมเกณฑ์ดังนั้นดวงแบบนี้นะคะอาจารย์วิสาขามีกินมีใช้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อุดมสมบูรณ์ของเขา
อืม
นี่คือลำดับขั้นตอนแรกตอนที่กรรมเขากำหนดมาเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นยังไงต่อคะอาจารย์
แล้วยังไงต่อเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมคะดังนั้นลำดับขั้นตอนก็คือตอนที่เจ้าชะตามาตรวจดวงนะคะบอกว่าทุกคนจะเข้าใจว่าดวงเนี่ยอาจจะอ่อนโยนเพราะด้วยความเป็นราศีกรกฎแต่ขอโทษค่ะดวงนี้เป็นดวงของผู้ชายนะคะดังนั้นด้วยความที่เจ้าชะตา
ค่ะ อืม อ้าวเหรอคะ ก็คิดว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
นั่นนี่คืออบอาจารย์วิสาขามาทั้งวันเลยนะคะดังนั้น
ค่ะ
เจ้าชะตาเป็นผู้ชายพอ
อืม
ลัคนาของเป็นกรกฎเขาจึงมีความอ่อนโยนเป็นคนที่ชอบ take care ชอบ service mind นะคะดังนั้นลำดับขั้นตอนของตัวเองก็คือเรียนไปด้วยส่งตัวเองไปด้วยถามว่าทำไมต้องเรียนไปด้วยส่งตัวเองไปด้วยเพราะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วย
อื ม
ต้องขออนุญาตนะคะป่วยหนักถึงขั้นเป็นอ่า นอนติดเตียงอะค่ะนะคะดังนั้นไอ้ความที่ว่าตัวเองเป็นราศีกรกฎจึงสามารถทำงานตรงนี้ได้ดูแลคุณแม่ได้เป็นอย่างดีและพร้อมกับทำงานส่งตัวเองนี่คือลำดับต่อมาคือความกตัญญูเห็นไหมคะ
อืมค่ะ อืม
โดยที่เขาใช้หลักอิทธิบาทสี่ค่ะอาจารย์วิสาขา
อ๋อ
นะคะ
เอ๊ะดวงอย่างนี้ดาวประจำตัว
ค่ะ
อยู่พันธุใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเขาทำทุกอย่างเนี่ยเขาโฟกัสเพื่อแม่อยู่แล้ว
อืม อ่ะอย่างนี้ก็ต้องได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เรียกว่า
ใช่ค่ะ
อ่าจุลจักรด้วย
ค่ะถูกต้องค่ะตำแหน่งของดาวจันทร์นะคะคือตำแหน่งของเจ้าชะตาเองนะคะ
ค่ะ อืม อืม
พอลำดับต่อมาความกตัญญูส่งผลค่ะสอบติดข้าราชการเป็นข้าราชการครูถ้าเราเห็นจากในพื้นดวงชะตาของเขานะคะเราไปดูที่เรือนกัมมะค่ะอาจารย์วิสาขา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเรือนกัมมะก็คือดาวอังคารนะคะไปสถิตอยู่ที่ราศีมีนซึ่งคือภพ
อืม
สุภะ
แปลว่าถ้าเขาอยู่ในเครื่องแบบยูนิฟอร์มนะคะเป็นข้าราชการซึ่งจริงๆดวงเนี้ยถ้าอยู่ในองค์กรน่ะขอให้มียูนิฟอร์มเถอะค่ะจะเป็นราชการรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนก็ได้แต่เจ้าชะตามุ่งมั่นในความเป็นครูนะคะดังนั้นก็สอบติดได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
นะคะนี่คือลำดับขั้นตอนในความสำเร็จ แต่ถามว่ายังไม่จบอยู่แค่นี้เพียงแต่ว่าในคลิปนี้นะคะอาจารย์จะ
อืม ค่ะ อืม
บอกแค่นี้ก่อนเพื่อเราจะได้ไปคุยในคลิปต่อไปค่ะอาจารย์วิสาขา
อ๋อต้องติดตามต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
มีคลิปที่สองนะคะอาจารย์โอปอ
ถูกต้องค่ะเราก็มาดูกันว่าเขาลำดับความสำเร็จหลังจากที่สอบข้าราชการครูแล้วเขาไปในทิศทางแบบไหนอีกในคลิปถัดไปนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ